Hollywood Game Night Thailand วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 HD ของเรานะครับ บอกเลยว่าปีใหม่นี้จะมีใครติดตามผลงานอะไรยังไงกันบ้าง อยากโปรโมทอะไร ใครจะออกเพลง ใครจะออกภาพยนตร์ละครอะไรยังไงบ้าง เริ่มที่พี่สมจิตเลย
โอ้ยยังเคี้ยวฝอยทองอยู่เลย
พี่สมจิตมีผลงานอะไรยังไงบ้างครับ
มีละครนะครับ มือปราบมหาอุดทางช่อง 3 นะครับ แล้วก็ใครไปเที่ยวปากช่องหน้าหนาวปีหน้าสงกรานต์ก็ไปเที่ยวกัน
เป็นไง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
ชื่อร้านอะไรจ๊ะ
มีโรตีชาชักร้านสมจิตจงเจ้าหอคาเฟ่
ก๋วยเตี๋ยวร้านเขาไปกินให้ได้ลูกค้าเดินมาได้ยิน
ใช่ โดยเฉพาะชาชักกินแล้วก็มีความสุข
มีความสุขของอร่อยแน่นอน
อร่อยครับ
คุณชมพู่มีอะไรครับ
ฝากด้วยนะเตี๋ยวชวนไปชมพู่กันบ่ายสูตรดูดีชลบุรี 30 ปีเป็นแบบว่ากึ่งสำเร็จรูปเป็นน้ำซอสเข้มข้น ตอนนี้มีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ
ของพี่บอลครับมีเพลงยัง
เพลงครับผม เธอไม่ตรงปกกะโหลกกะลา
อุ้ยเพลงนี้มีโชคป่ะ
มีตั๊กบริบูรณ์เล่นเป็นพระเอก MV
โอ้ยเยี่ยมเลย
ครับผมร้องกับบ๊อบบี้ครับผมไม่ตรงปก แล้วก็ก่อนสงกรานต์นี่ก็มีอีกเพลงหนึ่งนะฮะ
ครับ
เด็กแว้นกาชาติ
ว้าว
เฮ้ย
featuring กับแจ๊สสปุกนิก
เฮ้ยสองคนเลย
ครับผม
ออกมาก่อนสงกรานต์แน่นอนสัญญาแล้วนะครับเราจะไปติดตามกันเลยนะครับฝั่งนี้มีใครอะไรยังไงบ้าง นอกเหนือจากภาพยนตร์ที่มุ่งสู่100 ล้านของคุณครับคุณโก้มีอะไรครับ
ก็มีรายการในช่อง 3 ครับ
ครับ
ก็มี Today Show
ครับ
นะครับแล้วก็มีครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อย
แต่ที่ฝากไปด้วยถ้าอยากจะดูชีวิตส่วนตัวจะมี YouTube โกติรามบอย เข้าไปดูใน YouTube นี่จะมีเกี่ยวกับเรื่องแคคตัสเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเลย
ไอ้ที่ขึ้นให้นี่ใช่ไหมกด subscribe notification แบบนี้เลยใช่ไหม
ขอบคุณ ครับ
โอ้เนี่ยต้องไปดูแบบนี้ ของคุณอเล็กครับมีอะไรบ้างครับ
มีละครครับผม
ละครเรื่อง
ลมเล่นไฟครับผม
เล่นกับใครอ่ะ
พี่เชอรี่เข็มอับสอนกับอแมนดาออฟดัมเดี๋ยวเขาจะมาออกรายการ
เอ้ยมา
อาหารของอเล็ก
ฮะ
อ้าว
อาหารของอเล็ก
แล้วก็ฝากรายการครับผม ที่มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้
เลยแล้วก็กดไลค์ แชร์ subscribe กดกระดิ่ง
นะครับจะได้ไม่พลาดทุกครั้งที่เขาขึ้นคลิปใหม่ขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็มีหนังครับผม
หนัง
ชนะทาวชาชานี่ teaser
นี่เราขึ้นเลยนะฮะคุณเห็นนี่คือโปสเตอร์นี่คือโปสเตอร์แล้วด้านซ้ายมือเราจะเห็นแบบ split screen มันจะขึ้นเป็น teaser ของหนังแล้วมีตัวเลขวิ่งสู่100 ล้าน
พอเถอะ
พอแล้วตาลอยแล้ว เขาจินตนาการไม่ทันแล้ว
ดูตามจินตนาการไปใหญ่เลย
ให้น้อง
อ่ะคุณมาร์ทครับ
ครับรบกวนฉาย teaser ไชน่าทาวน์ชาชาอีกรอบ
นี่อันนี้มี
อีกรอบ replay
replay แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ช่อง
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนของอเล็กเราย้ายที่ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้มุม
ช่องใน YouTube นะครับมีนาคม
โอ้ นี่ได้เห็นแล้วนะมีนาคม
กดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้
ดีมากๆเลย
ดีมากมาย
เนี่ย เกมเนี้ยข้อละ5คะแนนเลยนะเพราะฉะนั้นใครได้มากกว่ามีสิทธิ์เข้าสู่รอบแจ็คพอตเลยนะครับเตรียมไว้แล้วนี่อีเมโลดี้ หัวหน้าทีมของคุณอ้ำเนี่ยนะครับได้เล่นก่อนเลยหัวหน้าทีมได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเบิกเลิกด้วยไข่นะครับขึ้นมาร้องได้แค่อีอย่างเดียวใครรู้ชื่อเพลงตอบถูกวิ่งมาแทนเขาสลับไปสลับมาแบบนี้เอาให้ได้เยอะๆคูณ5ได้มา10เพลงคูณ5เลยทันที เอาใครคนแรกครับ
พี่บอลครับ
พี่บอลครับเชิญ พร้อมเตรียมตัว เริ่ม
ท่านกำลัง
ขอใจเล็กมาโทร
ขอใจเล็กมาโทรมา
อะไร
อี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 เอาใหม่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ ชัดหน่อย
อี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 
มาเกมนี้
มาเกมนี้มา
อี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 
หากไม่ดูเป็นการรบกวน
ชื่อเพลง
ก็ควรมารักกันรบกวนมารักกัน
รบกวนมารักกันมา
รบกวนมารักกัน
อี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 
ก็เลยมาร้องเพลงบอก
ไม่ใช่อี
อีอยากให้เธอเข้าใจใจสั่งมา
ใจสั่งมา
ใจสั่งมาใจสั่งมา
เสร็จแล้วโซ
อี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 
บอกว่ารักสักนิดสักนิด ใจง่ายใจง่ายคนใจง่าย
คนใจง่ายมา
อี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 
แมลงตัวนั้น
มาแมลง
โอ้โหไม่ใช่
อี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 
แพ้ใจ
แพ้ใจ
อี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 
ต้อง
ทำอะไรกบแท็กซี่กบแท็กซี่กบแท็กซี่
ไม่ใช่อย่างป้างป้างป้างอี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  อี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 
นอกสายตา
นอกสายตาถูกมา
นั่ง
อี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 
หมดเวลา
ทีมมึงเล่นกัน3คนเหรอ2คนนี่ก็เก่งอยู่แล้วมือร้องหรอพี่
อันนี้ดีกว่าอันนี้เขาไม่มีโอกาสเล่นขึ้นมานี่ขึ้นมานี่อยากรู้
ดูเรื่องเพลงหายห่วง
พร้อมนะลองดู
อีอีอี อี อีอีอี อี อี เฮ้ย
เอาต่อด้วยหน่อยดิ
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้
อันนี้พวกเขาไม่เพลงเขาไม่ถนัดเอาเพลงถนัดเขา
ใบเยอะๆหน่อยดิมันยากอะพี่
อ่ะ
นี่แกได้เพลงอะไรบ้าง
ทำกันไปนะครับได้ไปทั้งหมด9เพลง คูณ5เท่ากับ45บวกไก่42นะครับคุณได้ไป87คะแนน ทีมนี้ชนะได้ถ้าได้12เพลง ขอแค่12เพลงแต่ผมเชื่อว่าพวกคุณก็น่าจะทำได้ถ้าร้องให้ชัดเบิกเลิกด้วยใครก่อนดีกว่าเฟิร์น
พี่โกตีค่ะ
อ่ะโกะมา
เก่งจริงทุกคนได้เพลงหมดเลย
เตรียมตัวนะอีเมโลดี้พร้อมแล้ว12เพลงเอาให้ได้ เริ่ม
อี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 
จะกลายเป็นเรื่องใหญ่จีจ๊ะ
มา
อุ้ยละมาไปด้วย
เอาแล้ว
อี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  อีอีอี
หลอนนี่หลอนนะเนี่ย เนี่ยตรงหลอนนะอย่างเงี้ย
ข้ามเลย
อันเนี้ย
ยากมากเลย
อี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 
รู้ว่าเสียงเล็กของสูง
เล็กของสูง
อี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 
สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญมา
อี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 
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณที่รักกันมา
อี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 
ไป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 
ตายแล้ว
ร้องดีๆร้องดี
ตายแล้ว ข้ามข้ามข้าม
ข้าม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  ไม่ต้องรับสายน้ำชาเพลงอะไร
เป็นแฟนฉันแล้ว
น้ำชาเพลงอะไร
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา
ๆไม่ใช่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 
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา
เป๊ก
อยู่กับเขาและเธอของไม่แค่คนอย่างผี
เป๊กเป๊กเอาไป
แค่คนทำผิด
อะไรนะแค่คนทำผิด
อ๋อใช่
อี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 
น้ำเต็มแก้วน้ำเต็มแก้วน้ำเต็มแก้ว
ไม่ใช่
ลงตา
คนใช่ใช่ใช่
อะไรวะ
อนุสา
ตา
อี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 
ภาพจำไม่ใช่
ความทรงจำเลื่อนลอยเลื่อนลอย
ตัว
ลอย ปล่อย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  อะไรนะอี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 
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
ใช่
ครับ
อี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  อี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 
รักเธอจริงๆรัก โอ้ เพลงอะไรวะเนี่ยรักเธอ
ไหนลองเป็นเนื้อดิ
ที่เป็นไม่นะเป็นไม่ด้วยรัก
มาแล้วเหนื่อย อ่ะต้องได้12เพลงถึงจะเข้ารอบ ถึงไม่ถึงมาดูกัน
ไม่ถึง
11 เพลงครึ่ง
โอ้ยได้ไป9เพลงเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นนะครับคุณเฟิร์นแพ้ไป74ต่อ87นะครับผมคุณ happy ไหมวันนี้
happy ค่ะ
มาเชิญทางนี้ฮะลูกทีมเล่นได้ดีไหมคุณม้าทุ่มเทเต็มที่หรือเปล่า เขาพอไหมอีพอไหมอี พอไหมเขาเป็นซอมบี้พอ ไหม
ร่างทรงร่างทรงร่างทรง
ร่างทรงแล้วค่ะ
ชอบแต่ร่างทรงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสนุกกันต่อนะครับเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ขอบคุณครับ เชิญเลยครับเชิญเลยเอาแล้ว อ้ำครับเวลาของคุณมาถึงแล้วครับเชิญทางนี้ วิธีการคือคุณเนี่ยเข้าสู่รอบแจ็คพอตและชิง 100,000 บาทแล้วนะครับ
ครับ
มันจะมีชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังที่คุณไม่เห็น2คนที่จะช่วยคุณใบ้คือ1คนจากทีมตัวเองอีก1คนจากฝั่งนี้ทีมตัวเองเลือกใคร
ผมว่าเอาพี่บอลครับ
เอาพี่เหรอ
พี่สมจิตอ่ะพี่สมจิตไม่เอา
โอ้โห
โหเมื่อกี้นะพอน้องเขาชนะนะพี่สมจิตหันมาบ่นอะไรรู้ป่ะ ลำบากพี่อีกแล้ว ลำบากอะไร
ฝั่งนี้ครับเอาใครเข้าไปในรอบแจ็คพอตที่ใบ้ชื่อคนเก่งๆรู้จักคนเยอะ
ได้หมดเลย
ผมเอาพี่มาร์ทครับ
พี่มาร์ทมาพี่มาร์ท
โอ้โหน้องมาชื่อในตัวพี่เหรอ
Energy เยอะขนาดนี้จะทำแสนแตกหรือไม่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เกม E Melody ครับคือเกมนี้มันต้องพูดแค่คำว่า E ครับแล้วเวลามันร้อง E E E ไปบางทีเมโลดี้มันไม่ออกครับทำให้มันทายชื่อเพลงไม่ถูกคือตอนผมดูเองทางบ้านก็คิดว่าเอ้ยเกมมันง่ายแต่พอมาเล่นเองจริงๆแล้วแบบมันยากเหมือนกันนะต้องขอบคุณพี่บอลกับพี่ชมพู่มากๆคือเหมือนเขาเป็นเดอะแบกเลยเล่นกันอยู่2คนวิ่งวนวิ่งวนส่วนพี่สมจิตก็เอาใจช่วยอยู่และพอชนะเกมนี้ครับก็ส่งผลให้ผมได้เข้ารอบไปรอบแจ็คพอตนะครับก็ขอให้ผู้ชมทางบ้านนะครับฝากเชียร์ให้ผมได้เงินแสนด้วยนะครับ